สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะนุ้ยจะพามาดูตัวสปอร์ตอีกแล้วค่ะ สปอร์ตคันสีเทาดำนะคะ อันนี้ wrap ไฟหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะดำฉาสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เซลล์ชื่นชอบส่วนตัวนะคะ ก็คือใส่ฟิล์มนะคะ ให้ไฟมันดำขึ้นนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ใส่ชุดแต่ง Victor นะคะเวอร์ชันสองนะคะ เป็นคำว่า Everest ด้านบนนะคะ มีไฟนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ สีส้ม สาม จุดนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับชุดแต่ง Victor นะคะ ด้านล่างนะคะกันชนนะคะ ก็ใส่ชุดแต่ง Victor นะคะ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ มียางรองอย่างดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเอ้ยเบื่อแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ตัวลายแม็กนะคะ ใส่ของเวกนะคะอ่าตัวนี้สวยมากเลยค่ะ มาพร้อมกับยาง อาร์ ที นะคะ สองเจ็ดห้า นะคะ จะเต็มซุ้มพอดีเลยนะคะ ใช้ของ อาร์ ที อาร์ ที ก็ใช้ในทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะไม่ได้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้โหลดลงนะนี่ไอ้สีฟ้าๆนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ มันเป็นแค่ยางใหม่ในการลอกออกนะคะ เขาก็จะถูด้วยเอ่อเขาจะใช้ตัวน้ำยานะคะ ให้มันเป็นสีฟ้าก็คือเป็นยางใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบนะคะ เวลาเราล้างไปค่ะ มันก็จะมีน้ำยาเช็ดนะคะ อันสีขาวเนี้ยมันก็จะเป็นสีขาวค่ะ อันสีน้ำเงินเนี้ยก็จะลอกออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเลยนะคะ ไม่ชอบลายมันเลยนะคะ ก็ตัวนี้สลับยางให้เข้าข้างในได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านะคะ ตัวนี้สีเทาดำนะคะ ใส่กับตัดตามก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะบวกออปชันนะคะ บวกแดดนะคะ ก็คือมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็มี จุดอับสายตานะคะ เบรกรถด้านหน้าอัตโนมัตินะคะ ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ด้านหลังนะคะทำความเร็วไม่เกิน เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีคุณลูกนะคะ เดินแบบตัดผ่านกล้องหรือว่าเบรก วิ่งผ่านนะคะ ก็สามารถที่จะเตือนนะคะ ลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ